ครับวันนี้มาอัปเดต แผลที่ บวมตรงข้อ เหนือเล็บนะครับ ไอ้ที่ว่าบวมวันก่อน มาวันนี้ เขาคงจะคัน เขาก็เลยลิ้นเลียเลีย บ่อยๆลิ้นเขานี่หยาบไปคล้ายกระดาษทรายนะครับ เลียบ่อยแล้วก็ทำให้เกิดแผล แสดงว่าเขาคงจะคัน มีน้ำที่ใสเยิ้มแล้วแมงวันตอม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยดูจากเน็ต เห็นก็ใช้ยาตัวนี้นะครับ เอามาทาที่แผล นะครับยาตัวนี้ เป็นยา เย็นเช่นไวโอเลตตราเสือดาว ยานี้ไม่มีอันตรายนะครับ เป็นยา ป้ายลิ้น สำหรับเด็กนะครับ ไม่มีอันตราย เห็นคนในเน็ตเขาใช้กันก็ก็มาลองทำดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ขั้นแรกก็ หาสำลีนะครับสำลี ชุบตัวยา แล้วก็ไปเอาไปป้ายไปทาที่แผลนะครับ ได้แล้วครับ ยานี้จะเป็นสีม่วง ติดนิ้วนะครับล้างออกยาก เดี๋ยวจะลองป้ายดูอีกนะครับ เขานิ่งนะครับ เขาไม่ดิ้นนะแสดงว่าเขา คงจะคันเขา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาการเป็นยังไงหายดียังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะหาย ที่ไหนได้ แผล ตรงที่ข้อที่บวมนี่กลับแตก เขาเลียจัดเลยเขาเลีย แสดงว่าคันมากเลียหลายๆครั้งทำให้ถลอกปอกเปิกไปหมด มีแค่จุดเดียวนะครับ ไอ้ตรงคอ ที่ว่าเป็น ตุ่มก้อนข้างในหายแล้ว หายแล้ว แล้วขาที่ว่าบวมก็ ปกติแล้วครับ หายปกติแล้ว ยังเฉพาะ ยังเฉพาะไอ้ข้อเท้านี่แหละที่แผลแตกนี่แหละ ยังมีปัญหาอยู่แต่เขาก็เดินปกตินะครับไม่เดินไม่กระโผกกระเพกแต่ว่าคงไม่เจ็บอ่ะคงจะคันอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยรอรอดูอาการต่อไปนะครับถ้าเกิดจะไม่ไหวจริงๆก็คงจะเรียกเขามาฉีดยาอีก ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ